ถือว่าเป็นงานแรกครั้งแรกนะครับใน ประวัติศาสตร์ที่บ่มีการ กระเตื้องบ่เคยมีการ เปลี่ยนแปลงหรือว่าพัฒนากันนะครับช่วงนี้ถือว่าเฮาก็พาลูกพาหลานเฮ็ดทำพัฒนาขึ้นมานะครับมากมายพอประมาณเนาะครับเนาะมาเบิ่งแล้วก็เปลี่ยนรูปธรรมขึ้นมาแล้ว นะครับ นามธรรมนั่นเฮาเฮ็ดเฮาสร้างจังไดก็ได้แต่ว่ารูปธรรมนี่มันปฏิบัติยากนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่ามีความสำเร็จแล้วล่ะ นะครับในตรงนี้เฮาก็คงฝากไว้กับ บริการของวิรพลซาวกันเด้อฟังเพลงฟังลำไปนะครับเป็นการเฉลิมฉลองไปช่วงเฮารอเวลาตรงนี้นะครับ
ถวายภัตตาหารเช้านะคะ ใส่บาตรที่ จุดไฟไหม้จุดลอยกระทงเมื่อคืนนี้